มึงใส่ เขาก็มีอันหม่ำเซยแล้ว
กูเปิดคลิปอยู่ บ่มีเรื่องหยังพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แค่เฮาสิมาสัมภาษณ์เจ้ดำ
ป้องปาย
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง ถ้าฟังเด้อเฮาสิสัมภาษณ์เจ้ดำ
อ่ะฟังฟังแล้วกัน
เฮ้ยสิเอาอยู่ว่าอันผู้บ่าวนะเฮ้ย
อ่า
เอาเว้ยเอา
ลูกขึ้น
มันบอยลูกแต่นั้นมันม่วงตก
ผู้บ่าวทางอุบลหั่นได้เฮ้ยอายุสี่สิบสาม
อืม อืม
เป็นน้องเธออ่ำ
โอ้ยคือสิได้พวดหน่อยไปแท้
หกปี
อืม
ก็บ่ปานใดดอกเฮ้ย
อาโลด
ก็สูสีกัน
แห้งมากแห้งมาก
กูสิต่อสายเดี๋ยวนี้แหละ เอาต่อสายผัดเฟซกูไปอยู่ในเครื่องนี่ จะได้ได้ปะ
สบายดีพี่น้อง ให้ใส่น้ำหอมนะบ่
เปลี่ยน
ฮะ
เปลี่ยน ไปดา
หาเลย อื่นๆ
เบิ่งดูของมันนะเอามันของของมันมาเบิ่งดู โอ้ยขมฝ่าทลายโจรเด้ เพี้ยๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เราบ่ได้ไปไสซ้ำยังบ่ทันได้ไปไสดอก
ก็คือ
ก็ได้ว่าเงินไผโอนเข้ามาพันหนึ่งก็ได้ว่าให้ยายจื้นอีกซะดอก กำลังดีใจนำเลาผัดบ่แจ้งสลิปมา <sighs>
อ่าคนติดตามมันสิหกพันเลย
โอ้ยมือหมอนมนดีเลย
บ้านก็ใส่มาคุย
เพลียเด้
ไก่และจอยสิไปกินสามหน่วยนะจอยนะมันตกลง
ใช่
เก็บมาไปเก็บมา
กูลุกออกบาดนะกา
ตกปูปีปูปีออกตะเปพี่น้องเลย
ป้ามันแล้วได้
คนออกตะเปหมองกระตก
ได้
เก็บเก็บมาใส่กระตารถเองนะเฮ้ย
แม่ตาบ่นี่นะ อิหยังนี่คือเขียนแนวนี้ <coughs> อือๆจำให้กูดู
ก็ได้มา
สิเบิ่งให้มันนี่ ว่ามันผ่านหรือยัง สิเป็นสไตล์กับค่ากูคือเก่านั่นแหละ
มึงรู้ไว้ซะ อีกระเทย หีปึก
มึงดูซู
หมดแดงไพ
มอง ลุก
ที่อันไปนำผู้ชายน่ะบ่ลงมาหากูสิ
อืม
บ่
มันขาดิน
กับผู้ชายน่ะก็บ่ปานใดดอก
มันขึ้นให้ได้มันขึ้น ลุกไปลุกมาตาย
แต่ว่ามันเป็นนำสันดานมันน่ะ
ลง
มันอยากเลิงนะ
มันบ่แม่น
บางช่วงเวลาน่ะ
คันคันสันดอนยังว่าสิเอาอันโหลดจุกมาง่ายไปนะเฮ้ย
อือ
อันนี้ประสันดาน
มึงมานี่ซิมาก่อกูจะฮีดมึงอีจอย มาให้กูฮีดเดี๋ยวนี้
คันสันดอนเนี่ยเอาโหลดจุกมาง่างไปบาทเดียวก็เบิด
ใช่หมดทุก
โอ้ยจะมันเหลือง
มันติดเสาร์อาทิตย์ วันจันทร์พู้นแหล้วโฆษณาจั่งสิเข้า
เออเสาร์อาทิตย์ก็มีติดอีกบ่เฮ้ย
อือ
โอ้
เดมันผ่านล่ะ
เออโอ้จอย นี่นี่นี่น้ำมานี่
มันผ่านแล้ว
ผ่านนะพี่น้องวันจันทร์โฆษณาอีจอยเข่าพี่น้อง กูดีใจนะมึงเด้ออีตาลอนมันแมง
มาเด้
ดำดำหัวมัน
เฮ้ยมึงดีใจบ่แต่กู
อืมอืมอืมโอ้ยอืมอืม
ประมาณวันจันทร์ ผ่าน อืม ตัวที่หนึ่งก็ผ่าน ตัวที่สองก็ผ่าน
คลิปตัวถ่ายเมื่อวานเอาลงได้อยู่
ข่าวลงก็สร้าง ว่าไอ้ห่าแหละ
คลิปตัวถ่ายได้นะ
วันจันทร์จั่งลง
วันจันทร์จังลงจอยเสาร์อาทิตย์บ่ต้องลงเพราะมันสิผ่านมันถาขันเอาโฆษณา
อืม
ถ้าลงขันเอาโฆษณาคลิปตัวมึงถ่ายไว้อะ
ก็ท่าเบิ่งให้มันนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่ามันได้
อืม
อั่น เงินต่อเติมเรือนมันแหน่
อืมให้มันได้ครัวแล้วก็ต่อหน้าแล้วก็ต่อกระเถิบอืมความฝันของนางแล้วก็เฮ็ดกำแพงเฮือน
อืม
อ่า อืมเอา
ตบนี่ยุง ตบเลยเออ
เออ
ห่านเรียบร้อย
อ่า
หนาวมึงยุงแดก
พี่น้องเอ้ยตบมาบ่ตบยุงตบยุงเต็มฝ่ามือเฮา
โอ้ มันคูลงดีนะในเสือมึง
กินอิ่ม
เลือดเต็มหน้าผากอยู่
ตัวยุงโพดโพพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่หนาใหญ่จะได้ไปให้มากัด
พี่น้อง ถามอีกเทื่อหนึ่งเมื่อวานบ่ยายจืดลำนะพี่น้อง หลายคนก็ถามว่าเลาเป็นหมอลำ หมอลำเก่าบ่ นางมีพรสวรรค์ในโตนางเองหั้นแหละ ลำเลาหล่องเลาหล่อง
นี่ใบกู
จนเขาว่านางเป็นบ้ามื้อนั้นขี่รถไถมาหั้นเดะ
อืม
ผู้ใดไปลำเมือน่ะว่าซั้น
ผ่าน ผ่านบ้านมาสองสามบ้านบอกเขาก็ว่าเป็นบ้าแล้วคิดว่าเอ้า
บ่ ลำในทางสิลงฮอดบ่อนดินอีชะนีที่มันอ้อมไว้มันสิปลูกเรือนหั้นเดะ
อืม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 
ทำโคนพร้อมได้ว่าซั่น
อืม
โถ
ของเตงนั่งบ่ได้เฮ้ยใส่รถไถเต็ดว่าซั่น
เขาเลยเห็น
อืม
เขาเลยเห็น โอ๊ย อยากเอารูปผู้บ่าวให้เจ๊ดำเบิ่งเดะ แต่ว่ามันอยู่ในเครื่องนี้
ล้ำแล้วก็พ่อน้ำ
อืม
มื้อนั้นเฮ็ดจั่งใดน้อเพิ่นสิติดต่อได้ว่าซั้น
อืมอืมอืม
เจ๊ดำโสดจ้า แต่นางบ่ได้เล่นเฟซ พี่น้องเอ๋ย
อืมโทรศัพท์มือถือก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
อืม
มีแต่มือเปล่า มือถือบ่มี
คนก็ว่าตั้งช่องให้เจ๊หนวดแหน่ อืม อิหยังอีก ตั้งช่องให้เจ๊ดำแหน่
อืมตกลงมึงมึงเขียนเป็นอารมณ์เป็นอยู่ดำหืม
พี่น้องเอ้ย เจ๊ดำนี่มันสิยากแหน่ คือ หนึ่ง เงินซื้อกล้อง สอง เงินซื้อบัตรเติมเงิน เราบ่ได้ใช้ อ่า อันเน็ตพวก Wi-Fi เด้พี่น้อง
แม่นเราต้องเติมเอาแต่ละมื้อ
เราอืม เราใช้ อั่น บัตรเติมเงินเอา เติมแล้วก็สมัครเอาเน็ต
<coughs>
สมัครเน็ตเป็นรายวันเอา มันก็เปลืองแหน่ นี่คืออีพวกชะนีหั้นแหละ มันก็เฮ็ดมาก็หลายเดือนแล้วเนาะ มันก็ยังบ่ทันมีรายได้เดะจาก YouTube นะ มันผ่านอยู่แต่ว่ามันยังบ่ทันได้เงินจาก YouTube อยู่
จ่อยเขานั่งโอ้มึงตกถึงหัวเขาอีเหนามั้ง
สร้างหัวมันละ
กูทำปิดเลย
สิเป็ดไปไสเฮ้ย
ยังบ่สุก จ้อย
นะกูลุกไปแล้วละลายแล้วผมมองนะ
มันบ่สุก
โควิดก็เป็นเหตุ
แม่นอุ้ยโควิดก็มาเป็น
บ่เฮ้ยอั่นสบู่น่ะเป็นจั่งใดใช้อยู่
เป็นลาง ใช
สามหน่วยให้สามหน่วย
่
แม่เพิ่นบอกว่าอย่าถูแรงแบบค่อยค่อยถูลูบเบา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 
อืม
บ่แม่นสิไปใช้ก๊ากก๊าก โอ้ กูอยากสวยกูอยากงามเดะเลาว่า
ฮ่าฮ่า
อี
บ่ เลาว่าสบู่มันแรงแล้วแบบนี้ มันกัด
อืม
หัก เออ เจ๊เสื้อแดงมึงบ่ได้เอาไปใช้เด้อเนาะ โอ๊ย มึงอย่าไปใช้เถาะหน้ามึงมันสิบาง
หนากูบางอยู่แล้วนี่
อืม
ซุกนะนี่ว่า
จนออกสีแดงเลย
อืม เทบริท่าซีได้พี่น้องนะเขานะ
อืม
บริท่าท่าแต่ปากซื่อ
หน้านาคือเจ๊ดำ
อืม
อุ๊ย หน้าหนาว <laughs> หน้านา หน้านาคือเจ๊ดำนี่ ใส่เข้าไปโลด พอกพอกพอกไว้เฮ้ย แล้วก็
มึงมึงท่าเต็มคืนนี่มึงสู้เต็มคืน
อืม ก็สู้สะสู้แรงหั้นแหละ
ก็ว่าอยู่ยังซีเหลื่อมๆอยู่
บ่ทุเรศมันสิกัดอยู่
หากกูก็ต่างอยู่เดะในหน้ากูน่ะเฮ้ย แบบว่า แต่ว่าเวลานะล้างน้ำน่ะง่ายง่ายแบบว่ามันออก
อื
ออกง่ายดี
ม
แบบสดชื่นสดชื่นดี
สู้เลยเศร้าแรง
ชุ่มชื่นหน้าดี
หักมาสู้นะสองเทื่อ
<coughs>
ขาบหนึ่งเด้สู้แล้วรอบแรกนะกะเอามาสู้อีกบ่เฮ้ยมาสู้รอบเดียวบ่อาบน้ำเทื่อหนึ่งอะเด้กูน่ะสู้สามเทื่อพุ่นหนากูน่ะ
เสือมือบ้า
หักสบู่ก่อนสามพันกีบแล้วก่อนละสิบบาท
อืมสามเทื่อ
มันสิมีอีสัง
โอ๊ย เช้าแลงหั้นแหละ อันนี้ล้างหน้าซื่อซื่อ
อืม
แต่ว่าเลาว่าหะ อาบได้ บ่อาบแหล้วเนาะ ย้านมันเปลือง
อืม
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 บ่อาบแล้วพี่น้องเอ้ยสู้แตหนาหาแล้ว
อืม
มันเบิดสิไปซื้อใส่พี่น้อง
เปลือง
แม่น
มึงเก็บไว้ดีๆเด้อเฮ้ยเขาสิมาหลักได้จังได๋
<laughs> สบู่จากแบรนด์คุณแม่ชุติมาพี่
เออ
จังได๋เที่ยงคนบ่อยู่หน้าเจ๊ดำไปยังคือขาวแต่ใส่สบู่เพิ่นไปหอยว่าหาเขาสิมาหลักเอาเสื่องไว้ดีๆ
น้องเอ้ย จักเพิ่นขาย อืม อืม
อืม
ตั้งสี่ก้อน
แม่น
สี่ก้อนพ่อแม่บักเทนยืดไปอีกก้อนหนึ่ง เหลือสาม โอ๊ย สามก้อนน่ะก็ใช้เฮิงเติบเฮ้ย
แม่บักเท่นก็สิเอาผัวใหม่
มือมือครัวก็จากหนาขาวว่าแต่พี่น้อง
อืมผัวพ่อมือผัวนั่นก็ได้
อืม
เอ้ยมือครัวก็จากหนาขาวก็เลยให้แบ่งให้มือครัวไปนำซะ
ผัว อืม
<coughs> มือครัวก็จากหนาขาวคือกันได้ว่าซั่น
น้องสิเอาผัวใหม่ให้มันใหญ่กว่าเก่าพี่น้องเอ้ย
อย่าไปว่าแนวนั้นเด้อเฮ้ย
เอา
เดี๋ยวเขาสิคิดว่า หือ
โอ้ยร้องเพลง
เอาผัวประชดใครอะ
บ่ได้ประสูติไผได้พี่น้อง
ป๊าดโตเนาะ อั่น เว้าถึง อั่น ไร่นาสองไร่นะ ต้นอันนั้นนะ
หยางวงสร้างนะ
อืม ไร่ก็เกิดหลาย
อืม
<coughs>
กี่คุ้ย
โอ๊ย ขมฟ้าทะลายโจรเด้
เพื่อไปเกิดลา
พี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวว่าเจ๊เกาเหลาสิเอาอิหยังแหละลงมา
อืม
ท่าเบิ่งกูสิพา อั่น กูสิเอาแนวสู่มึงกิน
อืม
อืม
มึงสิให้กูกินหกโมงแลงพู้นบ่เนาะ หึ โอ๊ย อือ อะลิอะลอพี่น้องเอ้ย
โหได้พี่น้องเอ้ย
อืม
มันก็เกิน
บ่เจก็แล้วนะนางเป็นตู้เย็นพี่น้อง
ตู้เย็นจักรุ่นได้พี่น้องเอ้ยพวก
มันเย็นหั้นนะพี่น้อง มันซ่า มันเซ่อซ่า
อืม
ซ่าซ่าคือกันกับผัวมันน่ะ
อืม
กับผัวมันก็ไปซื้อของอยู่อำเภอชานุมานน่ะนะ ตลาดวันอาทิตย์น่ะ
อืม
มันไปตั้งแต่ตีสามน่ะ จนเที่ยงมันจั่งมาฮอดเรือน
สุห้าไปอันเจ็ดโมงนะฮอดเฮือนก่อนมัน
อืม กูน่ะบ่ได้ยาก กูนี่ไปจับเอาจับเอาโลด
ว่า ความซ่าของเจก็แล้วน่ะตำบักหุ่งน่ะลังเถื่อลืมสหแป้งนัว
ตุ่มนั่นน่ะผ่าขึ้นแล้วเด้ยุงกัดนะ
ความรู้สึกของเจ้ดำก็บ่ต้องถามดอกพี่น้อง ความรู้สึกของนางน่ะปกติ
อืมปกติพี่น้องบ่ได้รู้สึกหยังเลย
นางไม่ได้รู้สึกอะไร อืม ไม่ได้รู้สึกอะไรใช่ไหมคะ
อืม
รู้สึกแต่อยากได้ผัว
อืมแม่น
รู้สึก
รู้สึกแต่
รู้สึกแต่จะได้
แต่อยาก
รู้สึกแต่ว่ามันร้อนมันเริ่มตอนนี้พี่น้องเอ้ยอากา
ผัว
<laughs>
ศร้อนค่ะ
รู้สึกแต่อยากได้ผัวพี่น้อง
เออน้องสาวหล่าว่ารู้สึกแต่จากได้ผัว
เสียดายแต่โควิด
อืม
เสียดายแต่โควิดหั้นแหละเฮ้ย
เออแม่น
อ้อ โควิดมันมาขัน
อืม
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
กูว่ามันไข้แหละเฮ้ย หากจักมันไปไข้ไส ต้องฟังเสียงมัน เวลามันไข้มันสิ มันสิร้องไล่ มันสิร้องไล่ไล่แบบนี้แหละ
ห้องก็ห้อง
ว่าสิเพาะพันธุ์มันอยู่ว่ะ
อันเด้ตัวหนึ่งนะห้องอยู่พุ่น
ห้องก็ห้องเป็นสนั่น
ปีแล้วนี่ก็เข้าไปไข่นั่นเด้
ตกลงยังจักโตเดี๋ยวนี้ติ๊กตอก
สามตัว
สามตัว
พี่น้องเอ้ย เก็บภาพส่ำนี้แหละ ท่ากินบัดนี้ เอ้า
อืม
ฮ้วย สอหยังโว้ย
เฮ้ยเจ๊ก็มาไปสิ
ตามนั้นเด้อพี่น้อง ความรู้สึกของเจ้ดำยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยปกติดีปกติ
ปกติ
อืม
ไม่รู้สึกอะไรหรอก
บ่ได้คิดแนวใดเลย
คิดแต่ว่า กูสิเอาเงินในไสซื้อปุ๋ยวะ
เออ
<laughs>
คิดแต่ว่าจะเอาเงินใช้ซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันพี่น้อง
อ่าเนื้อน้ำมันก็เอื้อยเพิ่นฝากมาให้แล้วเฮ้ย ก็คือสิพออยู่ดอก
เออ เออก็ยังปุ๋ยได้อเฮ้ยบาทนี่
ปุย
อ๋อ
สอบหนึ่งเจ็ดแปดร้อยบาทผู
อ๋อ
สอบหนึ่งปุยนะ
ปุ๋ยนะคะว่าแพงปีนี้
แพง
แม่ตาว่าปุ๋ยสอบละพัน
อืม ใครแต่พอน้องมอสกับเจ้ดำน่ะได้ค่าน้ำมันไปแล้ว
เออ
ยังดีกราบสาธุเอื้อยใหญ่ใจดีเรา
อื
ทางเวียงจันทน์ที่อยู่เมืองนอก
มกราบขอบพระคุณหลายๆเด้ อให้ร่ำให้รวย
ร่ำรวยเด้อเอื้อย
ให้ถือเลขรางวัลที่หนึ่งเด้
เอ้า
อ
ถูกเลข ถูกเลขสหรัฐบ่
เออ
แล้วเป็นเท่าใดล้าน
อืม
เบิ่งแบบมันน่ะสู บทสิรู้ อืม
นอนเคี้ยวเอื้องอยู่โห
อืม
อยู่อันยังก่อเขาเอิ้นหยังปูนซีเมนต์
<chuckles>